โอ้โหไซส์ใหญ่มากนะครับโอ้โห ดึงเบ็ดผมหัวทิ่มเลย นี่ <laughs> พอได้นะครับ พอได้ ไซส์ดีไซส์ดี เอามอเตอร์ไซค์มาเลย ช่วงนี้นะครับ ก็ฝนตกโอ้โห ฝนตกค่อนข้างที่ว่าจะบ่อยนะครับ ก็เลยว่าจะลองมาหาตกปลาดูนะครับ แต่ดูน้ำสีน้ำนี่ละขุ่นเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะโดนตัวเปล่านะครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดเอาเหยื่อเอาอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ติดร่มมาด้วยนะครับ เผื่อฝนตกนะครับ ก็จะนั่งตกอยู่ตรงนี้แหละนะครับ จะลองตกดูนะครับ ว่าจะพอมีตัวไหมนะครับผมไป นี่นะครับท่านผู้ชมลงเบ็ดไปสักพักหนึ่งนะครับผม เข้ามาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เป็น กระมังนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ พอได้อยู่นะครับ โอ้ ยังลงเบ็ดไม่ครบเลยนะครับ นี่ได้มาแล้วหนึ่งตัว กระมังนะครับ เป็นปลากระมังไซส์สวยๆ ไป รอลุ้นกันต่อนะครับผมโอ้ยนี่ท่านผู้ชมผมยังเก็บอะไรไม่เต็มเลยนะครับยังไม่ทันจะได้ตั้งกล้องเลยเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมนี่ กระมังนะครับ เป็นกระมัง ไซส์ดีเลยครับผมโอ้โห ตัวนั้นเพิ่งจะเอาลงไปเอง เบ็ดยังไม่ได้เอาลงเลย มานะครับ เข้านะครับ ผมไป เดี๋ยวจะทำการตั้งกล้องไว้เลยนะครับผม โอ้นี่ครับท่านผู้ชมมาอีกหนึ่งตัว ตัวที่สามแล้วนะครับผมโอ้โหดึงแรงมากเลย <laughs> ตัว เท่าฝ่ามือเลยนะครับผม กำลังเข้ากำลังเข้านะครับ นี่นะครับผมก็จะพามาดูตัว ลำตะเพินนะครับ ที่ผมมาตกปลาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นช่วงแต่ก่อนเนี่ยผมจะมาตกช่วงนู้นนะครับ ช่วงนี้มันจะมีเป็นเนินดินอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเนินดินอย่างที่ ตกอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนู้นก็คือว่าน้ำมันท่วมหมดนะครับ อันนี้คือน้ำมันขึ้นนะครับผม แล้วเป็นต้นไม้ล้มเนี่ยฝาง ก็เลยมาตกอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำค่อนข้างที่ว่าจะ ไหลแรงเลยนะครับ น้ำขุ่นเลยนะครับ อันนี้ผมก็ได้มาละ สี่ตัว สี่ตัว ก็เอาเบ็ดมา3คันนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทีแรกคิดว่าจะเงียบนะครับ มาลองตกดูอันนี้แป๊บเดียวเองนะครับ ประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย ก็ยังเตรียมอุปกรณ์อะไรยังไม่ทันเสร็จเลยนะครับเพราะปลาติดติดติดนะครับ ติดต่อเนื่องเลยนะครับ ก็มีทั้งไซส์เล็กทั้งไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่ก็มีพอได้อยู่นะครับ ไซส์ประมาณ ฝ่ามือนะครับ ผมได้มาตัวหนึ่ง ที่ได้มาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกระมังนะครับกระมังอย่างเดียวเลย กระมังล้วนๆเลย โอ้ไซส์ใหญ่มากนะครับโอ้โห ดึงเบ็ดผมหัวทิ่มเลย โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับผม นี่ ตัวเบ้อเร่อเลย ดูฝ่ามือ นะครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกโอ้โห โหนี่นะครับผมตัวใหญ่มากตัวนี้ กระมังนะครับผม ไม่ไหวเลยนะครับ เหมือนมันไม่ค่อยมีแดดนะ ไม่ค่อยมีแดดเลย แต่เหมือนเริ่มชักจะร้อนแล้ว กางร่มแล้วนะครับผมเอาร่มมา เอาร่มมาเมื่อกี้เอาเก้าอี้มาหนึ่งตัว เตรียมพร้อมนะครับ ถ้าฝนตกก็ สบายนะครับผมนี่ ไม่ต้องกลัวเลยเอาร่มมาด้วย ตกปลากันยาวๆเพราะว่าจะตกสักครึ่งวันนะครับผม ผมก็ไม่ได้จะมาตกนานเป็นวันอย่างนั้นนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายก็ต้องไป รับลูกสาวด้วยนะครับ ลูกสาวไปโรงเรียนนะครับ เข้า อนุบาล โอ้โดนแล้ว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  นี่ <laughs> พอได้นะครับ พอได้ ไซส์ดีไซส์ดี โหเอาซะรองเท้าหลุดเลยเมื่อกี้ <laughs> โหนี่ก็ไซส์ประมาณฝ่ามือนะครับผม ไม่ได้ขี้เลเลย โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ รู้สึกว่าน้ำมานี่ปลาก็มาด้วยนะครับ ปลาดีเลย มาเข้าท่า นี่ หลายตัวแล้วนะครับ จะ10ตัวแล้ว มาเดี๋ยวเรามาสรุปปลากันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับผม เที่ยงก็จะกลับแล้ว สรุปแล้วคือคันนี้เงียบ <laughs> เงียบสนิทเลย ไม่เป็นไร ติด2คันพอ นะครับผม ปลาที่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาดู ปลากันว่าได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนเหยื่อตกปลาผมก็ยังไม่หมดนะ เพราะเก็บไว้นะครับ แต่ เดี๋ยวไว้ผมก็ต้องไปรับลูกสาวอีกนะครับ ผมก็พอละนะครับ หาอยู่หากินนิดๆหน่อยๆนะครับผมมา นี่ ไซส์ถือว่าใหญ่ดีนะครับผมไซส์ใหญ่ๆเลย น่าจะนับก่อนมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว ได้9ตัวนะครับผม ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวเล็กก็มี ตัวใหญ่ก็มีนะครับผม ก็ถือว่าคลิปนี้ก็มาหาตกปลา ตามลำตะเพินก็ได้ผลนะครับผมก็ถือว่าพอได้ปลากลับบ้านนะครับ เหยื่อก็ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าว่างเดี๋ยวไว้ค่อยมาหาตกใหม่นะครับผม ลำตะเพินบรรยากาศบ้านๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ